ทองแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มสักนิดสักสิ โป้งเข้ามาลูกพี่ใหญ่แล้วโอ้โห ว้าย สองตัวเลยอ่ะ มึงไม่ได้ มาได้ ไอ้ สามตัว จากใน EP ที่2นะครับผมก็คือได้เป็นตัวเรื่องของ Godly Bunny เป็น Mesh Bunny นะไอตัวนั้นนะ Titan Mesh Bunny คือตัวใหญ่มาก แล้วก็เป็นตัวที่โอกาสเพียงแค่ 0.2% เท่านั้น แต่ว่าน้องๆก็มาคอมเมนต์บอกว่าถือว่าเป็นอะไรที่ดวงดีมากๆเลยนะครับ Godly เนี่ยมันออกยากมากนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเสีย Robux โคตรที่จะเยอะเลย ก็มีแถม Godly ตัวนี้เอาไปแลกอัปเกรด Titan Sigma ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาขายกัน 6,000 gem เลยนะครับผมนะเท่าที่ผมเห็นนะก็คือ Titan Cinema เนี่ย 3,000 gem บวก ซึ่งผมเนี่ยอยากจะได้เป็นเรื่องของ Titan Cinema ที่เป็นอัปเกรด Titan Cinema อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้ ซึ่งวันเนี้ยผมจะมาล่าให้ได้ แต่ก่อนที่จะไปล่าผมพูดก่อนนะครับผมนะ มันจะมีเป็นเรื่องของอีเวนต์ใหม่นะครับผมนะก็คือเป็นอีเวนต์กิจกรรม April Fool Day นั่นเอง ก่อนที่เราจะทำการเข้าเกมกัน เราก็มาที่นี่เลยครับหมวดหมู่ Roblox ของทาง n a m o d Shop นะครับผมนะ แล้วก็กดเข้าที่ Toilet Tower Defense ครับผมนะ ลองประเดิมเลยครับผม ตอนนี้ point ของผมก็เหลืออยู่ 2,900 นะครับผมนะ 5 ที 50 บาท ดูซิว่าจะได้ไหมซิงเกิลนี้ทางบล็อกเข้ามาครับผมนะ มาได้ 5 ทีแรกก็คือเราได้เป็นเรื่องของรหัสดาบแรกมาครับผมนะ คลิกขวาแล้วก็ทำการ Copy เลยดีกว่านะครับผมโอเค มาทำการยัดใส่เข้าไปนะครับอันนี้จังหวะนี้แล้วก็มาดูกันว่ารหัสแรกที่เราเสียไปทั้งหมด5ล้านบาท 50 บาทนะครับไม่ใช่5ล้าน 5 ล้านมึงเป็นล้านเลยอ่ะพี่ จะเวอร์ไปหรือเปล่านะครับผมนะ แค่ 50 บาทเราจะได้เป็นเรื่องของอะไรนะครับผมนะมาประเดิมกันดับแรกกันเลย ซึ่งใน part แรกผมพูดก่อนว่าผมนั้น ไม่มีการสร้างรายได้แต่อย่างใดนะครับผมนะไอ้26,000ครับผมนะ ก็คือ 26,000 เงินนั่นเองที่เรามีนะครับ แต่ว่าต้องปิดไอ้เรื่องของ music นี้ไว้นะครับว่ามันจะทำให้เรานั้นโดนลิขสิทธิ์นะครับผมนะ part ที่ 1 ก็คือโดนเข้าไปเต็มๆเลยนะครับผมวันที่ทำไปทั้งหมด 40 นาที แต่เป็น part ที่น่ารักมากเพราะว่ามีทั้งน้องเรจูอยู่ด้วยนะ มีทั้งคุณแม่ผมด้วยมีทั้งน้องปลาอยู่ด้วยนะเป็นคลิปที่ดูแล้วรู้สึกว่าอบอุ่นอบอุ่นยังไงไม่รู้นะครับผมนะอย่างที่ผมบอกก็คือจะเป็นเรื่องของ April Fool Day Update นะอันนี้ จะได้เป็นเรื่องของตัวละครใหม่ก็คือตัวละครไอ้หน้าที่มันเป็นRoblox Man ตัวนี้นะครับผมนะมาทางนี้เลยครับผม April Fool Day Event ครับผมสังเกตได้ว่า จะมีเป็นเรื่องของ Jester Crate ครับผมนะก็คือจะได้เป็นไอ้เจ้า โอไฮโอ Cameraman <laughs> นะครับขอโทษด้วยครับที่อ่านไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับผมแล้วก็เป็น Microwave Man นะครับผมนะMewing TV Man แล้วก็ Titan Sigma Man ครับผมโว้ Sigma ก็คือแบบ ที่ผมชอบทำนะครับช่วงนี้หนังสั้นก็เงียบหายไปเลยอู้สุ่มทีละแค่ 1,800 เท่านั้นนะฮะซึ่งโอกาส 0.05 มาดูกันว่าผมจะมีโอกาส ได้หรือเปล่าผมมี lucky หรือเปล่าครับผมโอ้ยา lucky ผมมี0นะครับผมนะแล้วก็เป็นเรื่องของ อุ้ยผมมีไข่ 13,000 เลยกูเพิ่งเห็นนี่เชี่ย50 บาทมีไข่ 13,000 ราคาทางนี้ <gasps> เฮ้ย โอ้โหเชี่ย50กดรับได้ไหม เฮ้ยรับได้ เฮ้ย กูเคลมนี้ได้อีกโอ้โหโอ้โห เฮ้ย แล้วไข่ 13,000 แล้วค่ะกูได้ Godly อีกตัวหนึ่งก็คือ 6,000 gem นะตัวเนี้ยและถ้าหากว่ากิจกรรมมันใกล้หมดแล้วตอนนี้เขากิจกรรมมันเหลือแค่9วันครับผมถ้ากิจกรรมมันหมดแล้วก็คือตัวนี้จะราคาสูงราคาแพงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจโอ้ได้ gem อีก100โอ้โหดูดิมันมีกดรับทีเดียวอยากรู้ครับผมนะ อุ้ยได้ lucky book มาอีก4อุ้ยได้ไข่อีก400เพลินๆว้าวเงินอีก600โอ้โหเพลินเลยครับผมนะ ชี้โคตรโกงอุ้ยเงิน600โอ้โห บักจัดครับผมนะอุ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมอย่างนี้คือคุ้มป่าวะ50 บาทได้ขนาดนี้ครับผมนะ ไอ้เชี่ยผมก็ลืมมัวแต่แบบว่าจะมาแนะนำกิจกรรมอันใหม่ครับผมนะลืมไปว่ามันก็มีเป็นเรื่องของกิจกรรม อีสเตอร์นะครับผมให้รับเลยโอ้ Duel Blade ครับผมนะมีเป็น Duel Blade ด้วย ตึงนะครับผมนะอันนี้อุ้ยตัวนี้ก็คือมันแจกฟรีนะครับถือว่าตึงจัดนะครับผมอุ้ยไข่มาอีก200ครับผมอุ้ย lucky เต็มไปหมดครับผมอันนี้ถ้าสมมติว่าผมใช้เงินใช้ของจนหมดเนี่ยยังจะต้องการอยู่ไหมครับรหัสนี้ถ้าหากว่าอยากได้ก็คือผมก็ทำการแจกนะแต่คือรหัสไก่เนี่ยรหัสไก่เงินของทางToilet Tower Defense เนี่ยเมื่อได้มาแล้วเนี่ยผมก็สามารถที่จะใช้ไก่ตัวนั้นได้เลยนะครับผมถลุงเงินได้เลยแล้วผมก็พอได้สุ่มได้ตัวละครโหดๆตัวละครดีๆแล้วผมก็จะสามารถที่จะ นำตัวละครพวกนั้นเนี่ยไปส่งให้กับรหัสหลักผมได้ นี่คือความสนุกความมันของมันเลยนะครับผมนะโอเคตอนนี้ก็คือ unit โอ้โห unit ก็คือผมมีเป็นไอ Titan Bunny Cameraman 1อันด้วยนะที่เป็น mythic ฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ Duel Base Bunny Man อีกตัวหนึ่งที่ตึงๆเลยนะครับตอนนี้อู้แล้วไข่อีก 14,000ครับผมนะค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับโอเคเราทำการกดตัวนี้ไปก่อนละกันครับผมนะให้ได้ Titan Sigma Man ก่อนละกันเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการสุ่มเป็นเรื่องของ ไอ้ Godly ใน part 2ไปแล้วนะครับผมนะ part 3ก็ตอนนี้ก็น่าจะลงไปแล้วถ้าหากว่าคลิปเนี่ยมานะครับผมถ้าหากว่าพร้อมแล้วซิกดี้ข้างป้อ 1,800 มาเฮ้ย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 อุ้ย ได้มิวอิงมา1ครับผมนะมิวอิงคือตัวอะไรครับผมอันนี้ เฮ้ยมิวอิง TV Man โคตรเท่ก็คือเหมือนชุดเขาเนี่ยเป็นชุดแบบว่า Robot Man หมดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของได้เป็นใจเกเรมา1อันนะครับผมแล้วก็ได้เป็นตัวปืนมาด้วยนะครับ Ohio Cameraman เฮ้ย damage นั่ง400ถึง 5,000 เลยเหรอ ไอ้เหี้ยเป็นตัวแค่สีฟ้ากระโปกหมาเนี่ยนะ อุ้ยเป็นตัวสีฟ้าเฉยๆอ่ะ อุ้ยอันนี้ damage 250นะครับผมนะอันนี้ก็คือมีอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่เขากล่าวมานะครับผมว่าความโหดของตัวละครเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ DPS นะครับผมนะยิ่งเยอะยิ่งดีครับผมยิ่งเยอะยิ่งโหดนั่นเองนะครับกล่าวมาอย่างนี้นะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับชื่อว่าน้อง user ซาเรเฮเดโบครับผมนะอันนี้ก็น้องนี่น่ารักมากๆเลยนะครับ โอเคผมลืมไปว่าผมสามารถใช้เป็น Lucky ได้นะครับผมนี่ Lucky ตัวนี้เลยนะครับผมนะทำการกดใช้ซิงเกิลเดียวฮังปอคอยบูทซิงเกิลเดียวฮังปอเข้ามาใช้มั่วไปเลยครับผมนะมาทีนี้แหละมีโอกาสที่จะได้ไททันซิกมาแมนกันแล้ววู้ epic มาครับผมนะได้เป็นตัวโอไฮโอคาเบล่าแมนนี่นะครับผมนะใจเกเรซิงเกิลเดียวฮังบอเข้ามาครับผมนะยังไม่ได้แดงคือต้องได้เป็นไรมันเป็นตัว Godly ว่าเอาเป็นแค่ mythic ครับผมนะไม่ใช่ Godly เนาะ ไม่ใช่ mythic อุ้ยทำไมคือผมกด lucky boost แล้วทำไมมัน 0.1 อ่ะ 0.1% นะ งงไหม อัปเกรด Titan Speaker Man อู้ถ้าได้ตัวนี้มาตึงก็วะ ตัวนี้หัวตึงหุ้ย Secret Agent ต้องมีว่ะโป้งเข้ามาเหลืองมาก่อนเฮ้ยเอา Secret Agent เราต้องมีว่ะ เอาจริงอยากอันนี้อยากได้มันพิเศษครับผมนะก็คือมันเป็นตัวละครลับของคุณ The Fuck Boom ใช่ไหมครับวันนี้ ขอ Secret Agent ก่อนละกัน3 2 1เป๊ะเข้ามาเหลืองมาหน่อยดิเฮ้ยนี่ขนาดกู lucky แล้วเนี่ยกู luck boost แล้วนะครับผมนะ3 2 1ไม่ออนสามารถดูได้ตรงนี้ได้อีกโอเคเอาตรงนี้กันละกันเอาตรงนี้กัน3 2 1เปาะเข้ามา เฮ้ยมาแล้วครับผมนะ Secret Agent มา1แล้วครับสบายใจเฉิบแล้วทีนี้กูก็กลับแปลนนี้ได้Titan Sigma Man โอ้โหเฮ้ย 48,000 เลยเหรอ เพชร 40,000 เพชร 48,000 เลยวะตัวเนี้ยใช้ตัวเนี้ย คือมันใช้เพชรเยอะขนาดนั้นเลยเหรออยากรู้อ่ะ คือ part นี้กูจะได้วะครับผมถ้าหากว่ากูได้ก็คือกูโคตรดวงดีใช่ไหมครับผมนะ 0.1% ครับผมนะมาถ้าพร้อมแล้วซิกบอลเข้ามากดไปละ ไอตัวทองไม่ได้ออกบ่อยนะผมบอกก่อนตัวทองแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มสักนิดสักสิมาดิ มึงมาดิ Titan Sigma Man เฮ้ย40,000เพชรคืออะไรอ่ะเนี่ย 44.8 เพชรอ่ะ ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวผมไปขอไปดูก่อนนะถ้าหากว่ามัน40,000เพชรกูก็รวยดิวะ มันน่าจะไม่ถึงนะ4มันเป็น rate หรือเปล่าวะเห็นปะ เป็น rate หรือเปล่าหุ้ยที่เรากูได้อ่ะ เฮีย มันต้องเป็นตัวที่โหดมากแน่เลยครับผมเฮ้ยเขาบอกให้ดูที่ค่า DPS นะครับผมนะ DPS อุ้ย 35,000 นี่ตึงปะวะอุ้ยอันนี้ 40,000 นะฮะ 42,000 อ่ะตึงกว่าวะตัวนี้ตึงกว่าวะเห็นปะ อันนี้หาว่าตึงไหมตึงแต่อันนี้ตึงกว่าไอตัวนี้ก็เป็นตัวแจกฟรีนะ Secret Agent อุ้ย Secret Agent แม่ง DPS กระจอกจัดครับผมนะ นะเลื่อนลงมาดูไอใจเกเรครับผมเขาบอกว่าไอตัวนี้มันเป็นตัว Exclusive นะครับมันไม่ใช่สีม่วงแล้วเป็นสีชมพูนะครับผมนะไอตัวที่แบบว่าพื้นหลังสียังไงครับผมนะเป็นตัว Exclusive ที่แบบว่าสามารถได้หาได้จากการเติมเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอุ้ยตัวละ 1,500 เลยเหรออู้มันก็โหดมันก็ตึงมันก็แพงนะครับผมนะอันนี้อุ้ยไททันนี้โหดนะมันเป็นไททันอัปเกรดดิวแมนหรือเปล่าอันนี้ครับไม่แน่ใจนะครับผมนะโอเค อ๋อ มาเลื่อนลงมาครับผมเนี่ยอันนี้ตัว 4,200 เลยเหรออุ้ยน้องบอกตัวนั้น 6,000 น่าจะราคาลงอ้าวตัว 4,500 โอเค อุ้ยตัว 4,500 ก็ถือว่าตึงนะตอนนี้ผมบอกก่อน Titan Sigma Man เนี่ยอู้ 4,500 นี้ก็ถือว่าราคาแพงนะครับผมนะเอ้ยก็ถือว่าได้ดีเลยผมก็ได้ดีอยู่เนี่ยนะครับไอ้แป๊กก็โดนดีเหมือนกันนะเนี่ยใช้คำนี้นะครับผมนะมา ตอนนี้ก็เหลือเป็นกล่อง bunny นะว่าไข่มันสามารถที่จะไปแลก gem ได้อีกนะครับผมนะ สิ่งสำคัญเลยผมอาจจะเปิดแค่ตรงนี้แล้วก็เอาไข่ไปแลก gem แล้วเอา gem ส่งให้ผมเสตัวผมเอง <laughs> แต่ผมพูดก่อนว่าผมยังไม่เคยได้เป็นเรื่องของอัปเกรด Titan Cinema Man เลยครับผมนะเป็นลูกพี่ใหญ่ของเราเนี่ยผมอยากได้มากเลยครับผมนะยังไม่เคยได้เลยเนี่ยตรงเนี้ยอ๋อนี่มันสามารถที่มาดูตรงนี้ได้นะครับผมนะ ยังตึงเลยเอ้ย Red Laser นี่ถือว่าตึงไหม Red Laser Cinema ครับผมนะอ๋อมันสามารถเลื่อนตรงนี้ได้อะ 0.01 ไอ้เหี้ยใครจะไปกดได้วะหู 0.02 กดปั๊บป้องคำพอ เว้ย กูกดเล่นไอ้เหี้ยไม่ตั้งใจ โอ้โห DPS 12,000 ครับผมนะ500ครับผมโอ้แต่เนี้ยวางดับแรก DPS 1,500 เลยอะถ้ากับตัวนี้ตั้งโหดกว่านะครับผมนะอุ้ยเฮียแล้วกูได้ตัวนี้อู้กูได้ครบแล้ว สบายใจกูแล้วครับผมโอเคผม open 10 สิ่งเดียวครับบออย่ามีอันใหญ่นะมึงอุ้ยเยอะถ้าได้อันใหญ่มาก็ Godly แตกอีกหนึ่งอะไวเรือนเอ้ยอุ้ย มี regeneration 2ครับผม open ไปสกิลครั้งบอ คงจะไม่มีแล้วล่ะไอ้ Godly อะครับผมนะมันยังได้เฮียอะไรซ้ำซ้อนขนาดนั้นโอ้ได้เป็นคลิปเปียกกำปลามานะครับผมนะ ได้แบบนี้หมดอันนี้หมดจริงหมดจริงอุ้ยแต่ว่าหูโอไฮโอมันตึงจัดคือตอนนี้ผมพูดก่อนว่ารหัสหลักผมไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าผมได้ทำการฟาร์มไว้อยู่นะครับผม <laughs> อันนี้ขออนุญาตสารภาพเลยนะครับผมนะฟาร์มอยู่โอ้นี่ไง โอ้กดเคมตรงนี้ได้อีกโอ้โหโอ้โห gem กูมาเต็มไปหมดครับผมนะอ๋อเปิดกล่องมันมี25กล่องก็จะได้พวกนี้เพิ่มอีกอ่ะใน shop มีอะไรบ้างใน shop ถ้าหากว่าผมซื้อก็คือมีโอกาสได้ bunny อันนี้ก็คือ 4,000 ใช่ไหมอ่ะอันนี้คือตัว 4,000 แต่ถ้าหากว่าผมใช้ไข่เนี่ย อุ้ย 8,000 ไข่ได้ 1,000 เลยเหรอ 20,000 ไข่ได้ 2,500 เลยเหรอโอ้โห นะครับผมอู้อันนี้ 10,000 Robux ผมพูดก่อนนะครับอันนี้ก็มีคนคอมเมนต์มาเหมือนกันว่าสมัยหนุ่มๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ย 20,000 ไข่เนี่ยมันสามารถแลกได้ 10,000 เพชรเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือ 20,000 ไข่เนี่ยเหลือแค่ 2,500 เพชรนะครับผมนะตอนนี้ก็คือ dev เขาปรับให้เหลือแค่ 2,500 นะครับผมนะ น้อยมากๆนะเอาไข่แลกกล่องแล้วเอาไปขายกล่องละ 4-5 ยังได้เยอะกว่านี่คือสิ่งที่น้องเขาแนะนำมานะครับผมนะโดยการที่เอาไข่เนี่ยไปแลกกล่องนะครับผมแล้วกล่องไปขายนะมันจะ คุ้มกว่านะครับผม นะอ่ะเอาง่ายๆก็คือผมก็เซียนนะพูดตรงนะ8 1 8 8 2 16อุ้ยถ้าอีกหนึ่งได้เลยนะ อุ้ยถ้าอีกหนึ่งได้นะอีกหนึ่งก็คือได้ 2,000 เลยนะ แลกอะไรดีว่ากูคิดอยู่ครับผมตอนนี้อ่ะผมเอานี้10ประกัน ผมเชื่อน้องละกันผมเชื่อน้องละกันนะครับผมนะมา อีกสัก10ไปก่อนละซุ่มก็ดูเผื่อได้ Godly ไงขำๆแบบหุ้ยกระเด็นไปนู่นเลยวะ เอาเฮ้ยได้อะไรวะน่ะตรงกระเด็นไกลยังวะน่ะลูก โอ้โหได้คลิปเรียกกำปลาสนาฮอแตสครับผมนะนี้ นะถือว่าตึงจัดเลยนะนะโอเคผมขออนุญาตแลกไปนี้แล้วกันเพราะว่าผมขี้เกียจขายนะครับ <laughs> คนเหี้ยเลยครับผมเราบอกเชื่อน้องแต่ว่าขี้เกียจขายนะไอความขี้เกียจของแปะนะครับผมนะงามไส้จัดเลยเหลือ200ขายไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ทำการเอาพวกนี้นะครับผมทำการส่งให้ตัวหลักของผมเลยนะครับอันนี้แล้วนี้ผมพูดก่อนว่าตอนนี้เงินผมเหลืออยู่ประมาณ 13,000 ก็ผมไหนๆก็ไหนๆนะครับผมนะ13,000ก็ขอทะลุงได้กันสปีกเกอร์รักทีวีแมนอู้ถ้าได้มากระเต็งครับผม 1,800 ไป โอ้โห ไอ้เชี่ยแม่งไม่ได้แดงเลยอะแม่งไม่ได้แบบ Godly เลยตัวนี้มันได้ยากจริงคุณไม่เคยได้นะกูเกิดมาครับผมวันนี้นะอันนี้ไปอีกทีป๊อป 1,800ได้ legendary มาอีกหนึ่งครับผมนะถือว่าตึงจัดเลยวัยรุ่นนะครับอันนี้โอเค ไม่เป็นไรบอโร่ครับผม หรือว่าใช้ได้ยูนะครับอันนี้มา เอาโหลดไปครับผมนะ ยัดเข้าไปเลย โอเคมาตอนนี้ก็คือเงินผมหมดแล้วเดี๋ยวผมก็เหมือนเดิมครับไปสุ่มต่อ เรากลับมาที่ Mammoth Shop ที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะเข้ามาเหมือนเดิมเลยครับผมนะโอเคตอนนี้มันมีอยู่111ชิ้นนะ F5 1ทีกันนะผมนะยังนิ่งอยู่เราก็ใส่ไป10เหมือนเดิมครับ100เดียวครับผมนะซิงเกิลฮังบอเข้ามาได้ไหม10ครับผมซึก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 อุ้ย10มันจะนิ่งว่ะวัยรุ่น ใช่ไหม10มันนิ่งไหม เฮ้ยอู้นิ่งครับผมนะ10คือนิ่งครับผมโอเคอ่ะไปขำๆครับผมอ่ะอีกสัก10ละกันนะผมนะสิ่งกระดีข้างบ่อเข้ามาครับผมยื้อเข้ามา ซึบเข้าไปไปจึ้มเอาได้มาหนึ่งรหัสครับผมนะมาลองเทสดูว่าจะได้เป็นเรื่องของรหัสตึงไหมนะครับผมนะถ้าหากว่าได้รหัสตึงก็ถือว่าเบรกวังเลยนะครับสิ่งกระดีข้างบ่อเข้ามาโอเค วางไปครับผมนะปุ๊บก็คือเสียไปประมาณ200 บาทเลยนะรหัสนี้นะครับผมนะ ถามว่าจะได้ตึงก็มาดูกันนะครับผมนะ รอบรหัสแรกคือโดนไป50 บาทด้วยกันส่วนรหัสนี้โดนไปประมาณ200นะแต่มาแตกที่150พอดีนะครับผมนะก็อยู่ที่ดวงเนาะอันนี้พูดตรงว่าใครที่ดวงดีก็แค่10 บาทอะก็มีโอกาสได้แต่ผมแบบใจแม่งร้อนไงครับผมนะเอ้ย 26,000อีกแล้วนะครับผมนะเอ้ยไข่ทะลุอีกแล้ว เฮ้ยมีไข่กันดูท่านผู้ชมดูไข่ดิไข่ 13,000เลยครับผมนะ13,000 <laughs> สำเนียงเป็นไรอุ้ยถ้าได้ตัวนี้มานะมึงเอ้ยเดี๋ยวกูไปรับก่อนเท่ากับว่าถ้ามีไข่ 13,000ถ้ามีไข่ 13,000ก็คือ mission มันก็สามารถที่จะมารับตรงนี้ได้อีกเข้าใจเขาท่าแล้วครับผมนะโอ้โหดูดิโอ้โหไข่ 13,000ครับผมนะกูรับเพลินๆ โอ้โหไททันบันนี่ครับผมนะอันนี้คือโหดตัวนี้ถือว่าโหดไหมไททันบันนี่ครับผมนะน่าจะตึงแหละผมว่านะอุ้ยมันมีน้ำยาเอ็กบูสองเดี๋ยวผมลืมไปนี่นะลืมใช้ในครั้งนี้แล้วนะครับผมโอเคผมทำการรับก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือรับจนครบเป็นที่เรียบร้อยอู้ได้เงินมาเพิ่มเป็น 30,000 นะครับผมแล้วก็ไข่อีก 14,000 นะครับผมโอเคเดี๋ยวรอบนี้ผมก็อุ้ยได้ตัวนี้มาหนึ่งดีใจจังนะครับมาดูที่ shop แล้วก็สามารถที่จะ boost ไข่ได้เขาบอกนะครับผมนะ boost ไข่คือยังไง อ่ะมาลองดูที่ทำได้ไหม อ๋อนี่ไงใช้น้ำยา boost ไข่ได้ เอคูณ2 2ชั่วโมงอ่ะลองใช้ไปเลยครับผมนะอันนี้คือ boost 1ไปเลยใช่ไหม100 egg ใช้100 egg อ๋ออันนี้มีให้ใช้ได้เลยครับผมอันนี้คือ EXP boost ใช้ไปเลย ใช้ไปงั้นแหละนะครับผมอันนี้ก็คือใช้100 egg คือใช้ผมมี16โป่งเข้ามา โอ้มันสามารถนี่ได้มันสามารถที่จะ มากดใช้ตรงนี้ก็ได้นะไม่งั้นมันจะเสียนะครับผม กดใช้ตรงนี้ดีกว่าโป่งเข้ามา โอ้โหดูดิ lucky อะไรไปหมดอะอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมนะอ่ะมาลองดูดิ egg boost ก็คือมีโอกาสได้ไข่เยอะเวลาเราไปฟาร์มอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมอ่ะไปลอง10ทีปรับเข้ามาไม่น่าจะได้นะ Godly น่าจะเกลี้ยงละ อ๋อขี้ไก่มาครับผมนะไป ชิกดิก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  โอ้ไม่น่าได้นั่นไงกูว่าแล้วไงหมดครับผมนะเบิดแล้วครับเบิดแล้วนะใช้คำนี้อุ้ยได้ mythic มาหนึ่งเฮีย เฉยเลยว่ะ คือตอนนี้มันยิงแรงจัดเลยนะเอาตรงนะผมไอตัว mythic ตัวเนี้ยครับอุ้ยได้อันนี้จะได้ไหมเนี่ยโอกาส มันริบหรี่เหลือเกินอ่ะผมเอานี้เลยกันอ่ะเลเซอร์ Cameraman ถ้าได้นี่ก็คือตึงนะครับผมนะไป10,000ตูมเข้ามาโอ้โหได้อะไรวะเนี่ยทีวีกับ speaker หลัก TV Man โอ้ไปอีกหนึ่งโป้งเข้ามา 0.3 ยากแล้วล่าสุด เขาเรียกว่าล่าสุดไปยากแล้วนะครับผมนะอ่ะไปโป้ง Godly ต้องได้นะต้องได้น้ำเงินถึงจะตึงนะครับผมนะไปโป้ง เอ้ยยังนิ่งอยู่ Secret Agent ซ้ำมาแล้วครับผมนะปกเข้ามา เอายังนิ่งยังนิ่ง ไป ไป ยังนิ่งครับ เหลือ 5,000 ไปตุ่ม ไปครับปง อุ้ย mythic อีกหนึ่งไอสัตว์ โอ้พระเจ้าปัง อุ้ย อัปเกรด Titan Cameraman กับอัปเกรด Titan Speakerman ครับผมนะ ปัง อันนี้หมดละหมดละดวงกูหมดแล้วครับผมนะปัง หมดอันนี้หมดจริง ดวงหมดจริง <laughs> เฮ้ยแต่ดีใจนะเอาตรงดีใจจริงครับผมนะอันนี้ mission เปิดได้ก็เคมเลย เคมไปเลยนี่เคมไปเลยนี่เคมไปเลย 15,000ครับผมนะ ก็ซื้อไปเลยอันเนี้ย 8,000 โป่ง โป่งเข้ามาครับผมโป่งเข้าไปครับผมอ่ะเหลือ 3,000 ใช่ปะ ซื้อไปขำๆซื้อเล่นซื้อเล่นนะครับผมนะ เปิดเล่นครับผมสนุกไงผมก็ชอบเปิดนะสนุกดี ปึ๊บเป็นไงยังไงยังไงยังไงว่าไงว่าไงว่าไงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้โอ้ นะครับนึกว่าจะได้ยักษ์สักตัวหนึ่งนะครับผมนะโอเค มาครับส่งของกันดีกว่านะครับผมนะโอเค หูยมันน่าจะแบบส่งทีเดียวหลายๆตัวได้นะอันเนี้ย1860โอ้โหกินนิ่มเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการส่งของมันจะหมดแล้วครับผมนะมาอีกสักรหัสแล้วกันนะครับผมนะดูซิว่าจะตึงหรือเปล่านะครับผมนะไป ยังไม่ได้เลยว่ะไอไททันซีนีมาเนี่ยมันได้ยากมากเอาตรงไป เข้าไปเหมือนเดิมครับผมนะไปสัก5ก็แล้วกัน3 2 1ตุ้มเข้ามาครับผมนะไปชุมปะเบเข้ามา5ยังนิ่งครับผมนะ ต่อเนื่องเลยวัยรุ่นครับผมนะ อีก5ไปครับผมนะส่งกระบอเข้ามาครับผมยังนิ่งครับผมนะ เฮ้ยไม่ใช่โอ้โหนึกว่าใช่นะครับผมนะเกลือยังเกลืออยู่ นะครับผมไป ลองผมอยากทดสอบอะไรผมซื้อแค่1พอตุ่มเอ้า10 บาทได้เช่นนั้นน่ะ <laughs> งงไหม10 บาทได้เช่นนั้นน่ะใช้คำนี้แล้วกันนะครับผมโอเคเข้าไปครับผม มาแล้วครับผมนะ90,000ครับผมนะ90,000เงินถือว่าตึงโอ้ยนะทำไมไข่ไม่มีอ่ะเฮ้ยไข่ไม่มี ไข่เกลี้ยงเลยไข่โดนแดกไปแล้วนะครับผมนะไข่โดนแดกไปแล้ววางไงนะครับผม อุ้ยมีแต่กระต่ายขี้เปียกนะครับผมนะโอ้ เหลือแต่90,000นะครับผมนะผู้ชมนะครับโอเคไม่เป็นไร มีนี่วะ มี lucky เฮลกดอ่ะ อย่างน้อยก็มี lucky ไว้ไปหนึ่งทีก่อน lucky มาแล้วครับผู้ชมถ้าพร้อมแล้วครับผมนะไปโป๊ะซิกมามาตัวหนึ่งก่อนขำๆแหม อันนี้กดขำๆนะกดกะกดเล่นไง ซิกมาไปตุ๊บ ฮะซิกมาคงไม่มาแล้วนะเอาตรงๆเราไปเอานี่ดีกว่าไป เราไปเอาตัวตึงกันดีกว่าไปอัปเกรดไททันซีนีมาแมนโป้งเข้ามาลูกพี่ใหญ่แล้วโอ้โห สองตัวเลยอ่ะ ไอ้ แฟนกูทักกูมาอย่างเร็วไอ้ทักกูมารัวๆไอ้ กูปิดไปก่อนปิดเพจก่อน ไอ้เหี้ยสองตัวแตก มึงมาดิ ใครคือคนที่ดวงดีที่สุดในโลกวะกูอยากรู้ ไอ้เหี้ยใครคือคนที่ดวงดีที่สุดในโลกวะ ใช่กูปะวะ กูกดเล่นไปแล้วตอนนี้ครับผมกูบ้าไปแล้วไอ้เหี้ยสติกูหลุดละ เว้ย อัปเกรดเมสคาเมล่าแมนมาดิ ไอ้ เฮ้ย มึงมาดิ มาดิ ไอ้ สามตัว ไป เฮ้ย ไอ้เหี้ย สามตัว เฮ้ย ไอ้เหี้ย จริงมั้ยเนี่ย จริงไม่จริงไม่รู้ส่งแล้วครับผมนะจังหวะนี้ ไอ้เหี้ย ส่งแล้วล่าสุด กูแม่งขึ้นชื่อเลยอะไอสัตว์กูเพิ่งรู้ว่ามันขึ้นชื่อกูว่าทำไมคนเทรดกูเว้ย คิดว่าเฮ้ยทำไมคนแม่งเทรดกูมารัวๆอ๋อมันขึ้นชื่อเว้ย ไอ้เหี้ย อุ้ยคอเกือบแตกเมื่อกี้ไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ย ไอ้เหี้ย ขำๆอันนี้ก็ขำๆละ เมื่อกี้มันกี่เปอร์เซ็นต์มาอยากรู้ครับผู้ชม 0.3 อ๋อนี่มันแค่ 0.02 อันนี้คือ 0.3 ไงโป่งกดเล่นครับผมนะ ไอ้เหี้ยหลุดจัด ปึ๊บกดเล่นแล้วอ่ะตอนนี้กูเล่นแล้วไงกูโป่งแล้วไง ไอ้เหี้ย เอาง่ายๆสิ่งสำคัญคลิปนี้ขอขอบคุณมากจากใจจริงที่รับดูจบผมก็ได้ทำการส่งไอตัวตึง Godly ทั้งหมดนะครับผมนะไปที่รหัสหลักของผมไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะอยากให้ผมทำอะไรในเกม Toilet Tower Defense อีกสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้และเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลากันก่อนกับผมนะสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับผมขอคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับสวัสดีครับ